ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ เรื่องเสียงในตัวโปรแกรม Action Replay นะครับ โปรแกรม Action Replay ที่เราไว้ สตรีมมิ่ง YouTube สตรีมมิ่งเกม หรือว่าอัดหน้าจอนะครับ บันทึกหน้าจอ แคปหน้าจออะไรก็แล้วแต่นะครับ ใครเกิดเจอปัญหาเรื่องเสียงนะครับ คล้ายๆที่ผมเจอนะครับ นั่งทำเอ๊ะว่าไมค์มันพังหรือเปล่านะครับ จริงๆมันไม่ใช่นะครับ คือก่อนหน้านี้นะครับ ผมไป บันทึกเสียงในเกมนะครับ ผมเลยไปติ๊กถูกไว้แล้วผมลืมนะครับ ผมลืมคราวนี้มาเลยแยก track เสียงนะครับ ปกติทั่วไปนะครับ ถ้าเราอย่างคนที่อัดหน้าจอเฉยๆเนี่ย อัดหน้าจอคอมเนี่ยครับ แล้วก็พูดใส่ไปแบบผมพูดตอนนี้ครับ อพอเสร็จเนี่ยบางทีเราจะ test ดูนะว่าเออเป็นยังไงมั่งหรือว่าก่อนเราจะอัดหน้าจอเราจะกด test ดู เราจะ double click ที่ ตัววิดีโอนี่ใช่ไหมครับปกติมันจะมีเสียงขึ้นมาด้วยทั้งภาพด้วยเสียงด้วย แต่มันไม่มีครับ มันไม่มีเสร็จเอ๊ะก็ ลืมไปว่าไปติ๊กถูกไว้นะครับ ใครเจอปัญหาอย่างนี้นะครับ ที่ผม ที่ผมแก้ไขได้ เพราะว่าผมนึกสงสัย ผมเลยเอาวิดีโอไปวางใน Vegas Pro นะ มันแยก track เสียงมา แล้วก็มีเสียงเราตามปกตินะครับ มันไม่ได้ เสียที่ไมโครโฟนเราหรือว่าเสียที่โปรแกรม Action นะครับ ใครเจอปัญหานี้ครับ อย่าเพิ่งไป ทำอะไรกับไมโครโฟนกับโปรแกรม Action ก่อนนะครับ ผมกะตอนแรกกะว่าจะลบ Action ออกแล้วก็ อาจจะ reset มันใหม่นะหมายเกือบไปแล้วนะครับ คราวนี้มาดูวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ อ่าคราวนี้ครับ <coughs> จะมาถึงวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ คุณจะเห็นนะครับที่ตัว secondary นะครับ secondary sound device microphone นะครับ ในส่วนของไมโครโฟนนะครับ คราวนี้ให้คุณมาติ๊ก ให้คุณมาคลิกที่ตัวรูปฟันเฟืองเนี่ยนะครับ พอคลิกเสร็จนะครับ คุณจะเห็นหน้าต่าง microphone setting นะครับ ถ้าใครมีเครื่องหมายถูกออก มีเครื่องหมายถูกอยู่นะครับที่ record microphone into separate audio track นะครับ record microphone into separate audio track ก็คือบันทึกไมโครโฟนลงใน track เสียง แยกต่างหาก อันนี้นะครับ ถ้ามีเครื่องหมายถูกอยู่ เราจะกด test เสียงในตัว Action ไม่ได้นะครับ มันจะไม่มีเสียงขึ้นมานะครับ คุณต้องเอาไปวางไว้ในโปรแกรม ที่ว่าจะ render วิดีโอนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Vegas Pro หรือจะเป็น ตัวอื่นๆนะครับ มันก็จะมีเสียงขึ้นมาปกตินะครับ ใครเจอปัญหานี้ไม่ต้องตกใจนะครับ ใครอยากจะให้กลับมาเหมือนปกติคือมา double click test เสียงในตัว Action ได้ ให้คุณเอาเครื่องหมายถูก เอาเครื่องหมายถูกตรง Record Microphone into Separate Audio Track ออก แค่นี้ก็ ก็จะ test เสียงได้ตามปกตินะครับ หรือใครอยากจะแยก track นะครับ กรณีคุณอาจจะ อัดเกม เหมือนกับจะทำวิธีนะครับ สอนวิธีการ เล่นเกมการ map route หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ คุณเปิดเกมเนี่ย ถ้าคุณไม่มา record microphone into separate audio track นะครับ เสียงมันจะไปรวมกัน คราวนี้นะครับ ทั้งเสียงเกมเสียง ที่คุณพูดนะครับ มันก็จะกลบ มันกลบมันจะมั่วไปหมดเลยครับ คราวนี้ก็ไม่ได้ยินเสียงพูดคุณที่คุณ บรรยายนะครับ วิธีการนะครับ ให้คุณมาติ๊กถูกที่นี่ record microphone into separate audio track คือแยก ให้มันไปแยก track เสียงนะครับ แล้วคุณก็ค่อยไปลดเสียงเกมในตัว ไอตัวโปรแกรมที่คุณจะ render วิดีโอนะครับ คุณค่อยไปลดเสียงเกม หรือว่าคุณจะเพิ่มเสียงเกม ลดเสียงคุณ หรือคุณเพิ่มเสียงคุณไปลดเสียงเกมนะครับ ถ้ากรณีอย่างนั้นให้คุณมาคลิกถูกที่ Record Microphone into Separate Audio Track แต่ถ้าคุณอยากจะ test นะครับ แบบผมที่ผมจะ test นะครับ บางทีผมจะชอบอัดวิธีการแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆนะครับอัดแถวแถวโปรแกรมในหน้าจอเนี่ยครับ ถ้าอยากจะ test แบบเสียงมา double click ที่ตัวโปรแกรมที่หน้าต่าง หน้าต่างตัวนี้นะครับ ได้ตามปกติให้มาเอาเครื่องหมายถูกตรง Record Microphone into Separate Audio Track ออก ก็จะใช้งานได้ หวังว่าคงจะ เข้าใจนะครับ กรณีคุณอาจจะเจอปัญหาคล้ายๆกับผมอย่างนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ ใครมีปัญหาเรื่องเสียงนะครับ ในตัว โปรแกรม Action นะครับ บางทีให้คุณมาดูที่ตัวนี้ ตัวนี้ครับ Audio นะครับ Audio ในช่อง Record นะครับ ถ้าไม่มีเครื่องหมายถูกนะครับ ให้ติ๊กเครื่องหมายถูก ก็คือ Record Record Sound ก็คือบันทึกเสียงนะครับ ถ้าอันนี้คือ Allow Allow Multi Channel Audio Recording นะครับ อนุญาตการบันทึกเสียง หลายช่องนะครับ ในส่วนของ bitrate นะครับ bitrate คุณก็เลือกเอา คุณจะเอา bitrate ขนาดไหนครับ เอาของผมนี่เลือกแบบ ห้าร้อยสิบสอง เอาแบบสุดๆไปเลยนะครับ เนี่ยครับก็ง่ายๆครับสำหรับวิธี การแก้ไขปัญหาเรื่องเสียงนะครับ ในตัว โปรแกรม Action Replay นะครับ ถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวนฝากกดติดตามด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ